ธนุ ใครบางคนจู่โจมอาบีนะ นั่นน่ะสิอาเลีย ไม่อยากจะเชื่อเลย อาบีไม่มีศัตรู และใครกันที่อยากฆ่าพี่ชายของฉันน่ะมันเป็นระเบิดเวลาด้วยนะ นี่มันเกินไปแล้วนะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเธอ คิดก่อนพูดหน่อยสิอาเลีย ฉันสงสัยเธอเพราะก่อนหน้านี้เธอขู่ฆ่าเขา ฉันไม่ได้จะกล่าวหาเธอเป็นต้นเหตุนะ ถ้าเธอไม่ใช่คนทำแล้วใครกันล่ะ ใครกันที่เป็นคนทำนะ มา
ถ้าหากว่าสองคนนั้นไม่ได้ทำ แล้วใครอยู่เบื้องหลังกันล่ะ นี่มันชักไม่ดีแล้วนะ อันตรายเกินไปด้วย คนดีที่ไหนจะมีศัตรูกันล่ะ ทำไมถึงมีคนอยากให้เขาตายกันนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่ก็เลยเวลานัดแล้ว โมนี่อยู่ไหนกันนะ หรือว่าเราไม่ควรไว้ใจคนอย่างเธอ เธอสมรู้ร่วมคิดกับใครหรือเปล่านะ ขอละโมนี่อย่าทำอะไรแบบนั้นเลยนะ ปราเกีย ปราเกีย ทำไมเธอถึงมาสายล่ะ ฉันขอความน่าเชื่อถือจากเธอแค่ตรงเวลาน่ะเธอยังทำไม่ได้เลยนะเข้าใจที่คุณโกรธนะแต่มันมีอุบัติเหตุที่บ้านน่ะขอโทษด้วย อะไรนะ ฉันไม่ใช่พวกต้มตุ๋นนะ ฉันเชื่อในการทำงานหนักและใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงน่ะ ไอ้เลิกกับธนุต่างหากล่ะที่เป็นคนแบบนั้นน่ะไว้ใจไม่ได้ด้วยคิดดูให้ดีสิไม่อย่างนั้นน่ะฉันเนี่ยจะแอบคนทางบ้านเพื่อมาพบคุณที่นี่ที่วัดนี้ทำไมกันล่ะคะคุณลองคิดดูสิ คุณเชื่อใจฉันได้นะคิดว่าแค่นี้จะทำให้ฉันเชื่อเธอเหรอเธอโยนความผิดให้กับคนอื่นแบบนี้นะ เธออยู่ในบ้านหลังใหญ่มีสามีเป็นคนดังนะ มันเหมือนเธอถูกลอตเตอรี่เธอก็แค่ปั้นเรื่องขึ้นมาเพื่อไม่ให้วิมานของเธอล่มลงนี่ปราเกียใช่ฉันปราเกียไม่ใช่เธอไงเธอเห็นไหม ว่าเราสองคนน่ะต่างกันตรงไหนนะ ทุกคนในครอบครัวคิดว่าเธอคือปราเกียเธอก็เลยเริ่มที่จะคิดว่าตัวเองเป็นฉันไงซึ่งเธอไม่เธอก็แค่ใช้ชีวิตในนามของฉันเท่านั้นน่ะ นี่โอเค คุณฟังนะ คุณรู้ว่าฉันน่ะอยู่บ้านนั้นมาสักพักแล้วฉันได้ยินเรื่องของคุณจากทุกคนฉันน่ะรู้ว่าคุณน่ะไว้เนื้อเชื่อใจในคนสัตย์ซื่อ แต่ว่าทำไมคุณถึงไม่เชื่อฉันล่ะ ถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อฉันเนี่ยอย่างน้อยก็พยายามเข้าใจหน่อยสิสามีของคุณน่ะไม่ใช่สิ่งที่มีค่าสำหรับคุณที่สุดหรอกเหรอ และในทางกลับกันน่ะชุดกากับชุดกี ก็คือโลกทั้งใบของฉันเลยนะ ฉันตายเพื่อพวกเขาได้แล้วฉันน่ะฆ่าเพื่อพวกเขาได้โดยไม่รีรอเลย สามีของคุณน่ะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ไอล่ากับธนุใช้ชุดกากับชุดกีเป็นตัวประกันก็จริงแต่ฉันน่ะไม่ได้มีอะไรกับสามีของคุณเลยน่ะ ฉันเกลียดที่จะต้องโกหกเขานั่นคือสาเหตุที่ฉันคอยหลบหน้าเขายังไงล่ะคะฉันจะทำร้ายเขาได้ยังไง ฉันพยายามหยุดทุกคนจากการฉวยโอกาสเขาเชื่อฉันสิคะ แต่ว่าบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะ ได้โปรดล่ะ เห็นแก่ชุดกาชุดกีด้วย ฉันก็เลยจะต้องหักหลังอาบี ฉันทำก็เพื่อหลานของฉันพวกนั้นให้เธอทำอะไรเหรอ เธอจะทำอะไรบอกฉันสิ พวกนั้นน่ะข่มขู่ฉันค่ะ ไอล่าต้องการให้เขาเซ็นเอกสาร ทรัพย์สินส่วนหนึ่งมอบอำนาจให้กับไอล่า ถ้าหากว่าฉันยังขืนอิดออด ไอล่าน่ะ ต้องเริ่มสงสัยในตัวฉัน แล้วฉันก็จะไปในพรุ่งนี้แล้ว ส่วนปราเกีย ก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของเขา ฉันน่ะ ควรที่จะทำไหมนะฉันควรเสี่ยงหรือเปล่าล่ะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะปราเกีย ฉันน่ะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะทำแบบนี้ ฉันทำเพื่อหลานๆของฉัน
เออ มีอะไรเหรอ
ฉัน ก็แค่มีเอกสารมาให้คุณเซ็นน่ะ
อ๋อถ้า
ถ้ายุ่งอยู่เซ็นวันหลังก็ได้นะ
ไม่เป็นไร เออคือผมไม่ได้ยุ่งอะนะ ผมกำลังหาข้ออ้างเพื่อจะได้อยู่ใกล้คุณ แต่กลับมีเหตุผลมากมายที่จะให้อยู่ห่างจากตัวผม ผมว่าคุณอยู่นี่ดีกว่านะ ระหว่างที่ผมเซ็นเอกสาร ว่าแต่คุณ ยังไม่บอกผมเลยว่า
ว่าให้คุณเซ็นอะไรน่ะเหรอคะคือว่า
ไม่ใช่หมายถึงอย่างอื่น
คือ
หมายถึงเรื่องเพลงเนี่ย มันไม่ใช่เพลงผมหรอก แต่ว่าคุณชอบมันนี่นะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ฉันชอบมันมาก
ขอบคุณ
ฉันจะเปิดกล้องไว้ตรงนี้ ไอล่ามาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้พยานหลักฐานเอาไปให้ปราเกียดูสักที
กูจบฉันไม่ได้คาดหวังให้ได้ไวแบบนี้นะเพราะมันยากที่จะไว้ใจเธอแต่ว่าเธอก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องขอบคุณนะเพราะฉันพาเธอมาที่นี่เพื่อการนี้ เธออยากได้อะไรเป็นรางวัลตอบแทนล่ะบอกฉันได้นะ
คือว่าฉันอยากพบชุดกากับชุดกีเนี่ยฉันไม่ได้เจอพวกเขามานานแล้วนะ พวกเขาต้องคิดถึงฉันมากแน่เลยล่ะพวกเขาจะไม่กินอะไรถ้าฉันไม่หาให้ฉันอยากรู้ความเป็นมาของพวกเขาจะยอมให้ฉันเจอพวกเขาไหมฉันอยากเจอหลานๆของฉันน่ะ
ฉันจะไม่บอกที่อยู่พวกเขานะถ้ายังมีหลายอย่างต้องทำที่นี่ แต่ฉันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก สัญญาต้องเป็นสัญญาสินี่นะรูปปัจจุบันลองดูสิ
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยครับคุณน้า
นี่เป็นรูปชุดกะกับชุดกีที่ถ่ายวันนี้นะ พวกเขาดูมีความสุขดีและก็สุขภาพดีด้วยได้เรียนหนังสือ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอตราบใดที่เธอยังทำอะไรก็ตามที่ฉันบอก ตราบใดที่เราทำข้อตกลงกัน ทุกอย่างต้องดีแน่นอน
ก็อย่างที่คุณเห็นและที่คุณได้ยินนะคะ คิดว่าฉันน่ะ มีทางเลือกอื่นอีกไหมล่ะ ฉันจะทำอะไรได้ล่ะแม่นั่นน่ะไม่เหลือทางเลือกให้กับฉันเลยนะคะ แต่ว่าฉันก็ยังมาหาคุณที่นี่ ฉันทำทั้งหมดก็เพื่อให้คุณช่วยอาบีนะ ตอนนี้ฉันยังไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นฉันผ่านอะไรมาก็มาก ฉันไว้ใจใครไม่ได้ แม้แต่แม่ของฉันเองนะมุนนี่ เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเงินใช่ไหม แต่เธอก็ช่วยอาเลียกับธนุนี่นะ เธอคิดว่าเธอไม่มีทางเลือกเธอก็เลยช่วยอาเลียฮุบสมบัติส่วนหนึ่งของอาบีน่ะ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดจริงหรือว่าหลอก แต่ว่าธนุน่ะเคยโกหกฉันในเรื่องคล้ายๆกันฉันเชื่อธนุ แล้วก็ออกมาจากบ้านหลังนั้น แล้วฉัน ก็เสียสามีของตัวเอง ฉันไม่อาจทำผิดซ้ำได้นะฉันไม่ต้องการทำผิดซ้ำอีกคุณไม่ได้ทำผิดซ้ำนะคะคุณฟังนะฉันไม่ใช่ธนุฉันขอร้องคุณเลยค่ะ เชื่อฉันนะ ฉันไม่ได้โกหกคุณ ฉันกำลังบอกคุณ ว่าฉันน่ะสิ้นไร้ไม้ตอก คุณก็เห็นคลิปแล้วนี่ พูดถึงโทรศัพท์ก็มาพอดีฉันหมายถึงธนุน่ะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอเลย จะโทรมาทำไมกันนะ
กล้าดียังไงไม่รับสายฉันเนี่ยถ้าโทรไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ คอยดูสิ ปิดเครื่องงั้นเหรอ บังอาจมากนะมุนี ฉันจะฟ้องอาเลียคอยดูสิ
คุณน่ะต้องการพยานหลักฐาน ฉันก็เอามาให้คุณแล้วไง ทำไมถึงยังไม่เชื่อฉันอีกนะ ฉันน่ะอยู่ข้างคุณ เราทั้งคู่น่ะอยู่ข้างเดียวกัน ฉันไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงแล้วนะ แต่ไอล่าจะได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ โดยใช้ฉันแน่นอน เชื่อคำแนะนำฉัน คุณน่ะควรที่จะกลับบ้านไป ในฐานะปราเกียควบคุมสถานการณ์และคุ้มครองสามีของคุณ คุณมีเวลาไม่มากนะ ความเสี่ยงของอาบีเกิดขึ้นทุกวันน่ะ ไม่ใช่แค่ไอล่ากับธนุเท่านั้นนะคะ ที่เป็นศัตรูของอาบีน่ะ มันยัง มีคนอื่นอีกมาก แล้วมันก็คือหนึ่งในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หมายความว่ายังไงนะ ฉันบอกได้เลยนะ ว่าไม่ใช่ไอล่ากับธนุแน่นอนเลยล่ะค่ะ ไอล่ากับธนุต้องการลายเซ็นเขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาชีวิตของอาบี แล้วใครล่ะที่ต้องการเอาชีวิตของเขาเน่ะ ฉันไม่รู้ว่าแรงจูงใจของใครคนนั้นน่ะคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆนะคะ สามีคุณน่ะ กำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ เขาเปิดประตูรถแล้วระเบิดเวลาก็ทำงาน ถ้าอย่างนั้น มันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุ เขาไม่เป็นไรใช่ไหมค่ะเขาไม่เป็นไร นี่แหละคำตอบของคำถาม ที่คุณว่าทำไมฉันมาสายน่ะ ฉันออกมาพอดี และฉันน่ะก็เห็นอาบีเปิดประตูรถ แล้วระเบิดเวลาก็ทำงาน แปลว่าตอนนั้นต้องมีใครบางคนที่รู้ว่าอาบีจะขึ้นรถคันไหนเวลาไหนด้วย ดีนะที่เขาเห็นฉันนอกรั้วก่อน ก็เลยเดินออกมาหาฉันน่ะ พระเจ้าช่วยเขาจากระเบิดนะคะ แต่ว่า มันไม่ไกลพอที่จะทำให้เขาหมดสติ เราก็เลยต้องดูแลเขาจนกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมานะคะ ฉันก็เลยมาสายยังไงล่ะคะ แต่เขายังชั่วหน่อยนะคะ ที่อาบีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร พวกนั้น ทำได้ยังไงกันนะ อาเลีย พยายามที่จะฆ่าพี่ชายของตัวเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย แต่ว่าฉันบอกได้เลยนะ ว่าไม่ใช่ไอล่ากับธนุแน่นอน ไม่ เธอรู้จักพวกนั้นน้อยไปนะสิ พวกนั้นทำอะไรต่ำทรามได้หมด ถ้าหากว่าพวกนั้นไม่ได้ทำแล้วก็พวกนั้นก็คงให้นิกคิวเป็นคนทำแน่ๆ นิกคิวต้องลงมือทำเรื่องนี้แน่ นิกคิว ใครกันอีกล่ะเนี่ย เขาคือแฟนของธนุ เขาช่วยในแผนของพวกนั้นอยู่เสมอเลย เขาพยายามลักพาตัวฉันหลายครั้งแล้วนะ พยายามที่จะทำร้ายอาบีหลายหนด้วย ฉันแน่ใจว่าเขาต้องมีส่วนในการระเบิดนี้ไม่ปราเกีย ฉันบอกได้เลยนะว่าไม่ใช่ไอล่ากับธนุแน่นอนไม่ใช่เธอแน่ใจได้ยังไงกันล่ะก็ไอล่ากับธนุน่ะต้องการลายเซ็นของอาบีเขานะสิ ไม่ได้ต้องการชีวิตเขาถ้าเขาตายขึ้นมาแล้วใครจะเซ็นเอกสารพวกนั้นล่ะและธนุก็อยากจะแต่งงานกับเขาด้วยนะถ้าหากว่าเขาตายไปเธอจะแต่งงานกับใครล่ะฉันได้ยินไอล่ากับธนุคุยกันว่าไม่รู้ฝีมือใครมันจริงเหรอโมนีแล้วฝีมือใครกันล่ะอาบีไม่มีศัตรูนะแล้วอาบีก็ไปทำร้ายใครก่อนด้วยนะ คนในหมู่บ้านฉันเนี่ยชอบบอกว่าคนมีชื่อเสียงเงินทองมักมีศัตรูอาบีก็มีชื่อเสียงเงินทองนี่คะ ชีวิตของเขาก็เลยจึงอยู่ในความเสี่ยงนะฉันบอกได้เลยนะว่าคุณมีเวลาไม่มาก คุณคือภรรยาเขานะคุณต้องปกป้องเขาตราบใดที่คุณอยู่ใกล้นะจะไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณควรที่จะเข้าบ้านซะตั้งแต่วันนี้เลย คุณเห็นด้วยกับฉันด้วยไหมล่ะคะเนี่ย ฉันเห็นด้วย นี่ปราเกียก็ตัดสินใจถูกต้องนะฉันมีความสุขจริงๆเลยจะไม่รู้จะแสดงออกยังไงแล้วเนี่ย คุณน่ะยกภูเขาออกจากอกฉันฉันไม่ต้องโกหกสามีคุณทุกวันคุณจะช่วยชีวิตเขา แต่ว่าหลานของฉันล่ะใช่เหรอ หลานฉัน ชุดกากับชุดกีล่ะ ฉันไม่รู้ว่าพวกนั้นน่ะ พาหลานฉัน ไปซ่อนไว้ที่ไหนเธอบอกแค่ว่าสุขสบายและได้รับการศึกษาชุดกาชุดกีได้รับการรักษาแต่ฉันยังไม่เคยได้เห็นหรือว่าพูดคุยกับหลานของฉันโดยตรงเลยฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าไอล่าเธอพูดความจริงฉันไม่รู้ว่าเธอโกหกฉันหรือเปล่านะสิตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าหลานของฉันอยู่ที่ไหนพวกเขาเป็นยังไงบ้างนี่มนนี่ ฉันไม่อยากทำให้เธอกลัวนะ แต่ว่าฉันรู้จัก อาเลียกับธนุดี พวกนั้นน่ะไม่เคยทำดีกับใครหรอกนะพวกเขา ไม่เก็บชุดกากับชุดกีให้อยู่ดีกินดีแน่นอนเลย ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันน่ะถ้าคุณกลับไปที่บ้านเมราคุณจะช่วยสามีคนได้แต่ว่าชุดกากับชุดกีของฉันล่ะฉันรู้สึกเหมือนหนูติดจันเลยคุณต้องช่วยชีวิตสามี ส่วนฉันก็ต้องช่วยหลานๆชุดกากับชุดกีฉันไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันก็คิดอะไรไม่ออกด้วยที่เธอพูดนั่นก็ถูกนะ ถ้าหากว่าฉันกลับไปชุดกากับชุดกีก็จะตกอยู่ในอันตราย แต่ถ้าฉันไม่กลับไปแล้วก็ ทรัพย์สินทั้งหมดของอาบีก็จะตกเป็นของอาเลีย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคนอื่น ที่พยายามที่จะฆ่าอาบีอีกทั้งหมดนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนะมุนนี่ โอ้ยพระเจ้าช่วย ญาติดีกับญาติอินดูนี่เหลือเชื่อจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกท่านอยู่ด้วยกันเนี่ยพวกท่านก็ปฏิบัติกับฉันราวกับคนใช้ตลอด
แล้วเราจะให้ใครเอาของพวกนี้ไปสะเดาะเคราะห์ให้อาบีดีล่ะเนี่ย
โอ้คือ
มิตาลิตอนออกจากร้านเสริมสวยวันนี้เราต้องติดแน่นอนเพราะหลายคนจะหยุดและชื่นชมในความงามของเธอนะเสียรู้ไหม
มิตาลิ
โอ้ไม่นะพวกท่านรู้แน่ว่าฉันกำลังจะไปเสริมสวยก็เลยจะให้เงินฉันแน่ๆเลยล่ะแบบนี้ใช่แน่ๆเลย
มานี่มา
เออ
มา
คะมีอะไรคะ
ฉันไม่มีอะไรหรอกพี่นี้ต้องหอกหรอก
ค่ะย่าดี
เมตาลิจ๋าฉันอยากให้เธอเนี่ยไปวัดแล้วก็เอาของพวกนี้เนี่ยไปสะเดาะเคราะห์ให้กับอาบีส่งให้ถึงมือพราหมณ์เลยนะแล้วก็เอาของที่ท่านให้มาเนี่ยกลับมาด้วยก็แล้วกัน
ย่าดีคะฉันไม่ว่าค่ะฉันได้ช่างเสริมสวยเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าว่าฉันไปวัด ฉันก็ไปเสริมสวยสายนะสิคะส่งคนอื่นไปเถอะฉันไม่ว่างจริงๆนะคะคุณย่า
นี่รถมิตาลิไม่เชื่อฟังพี่ดีนะ มาแล้ว
มีอะไรกันเหรอว่าไง
คือว่าอยากจะให้มิตาลิเขานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะย่าดีอยากให้ฉันเอาของพวกนี้ไปสะเดาะเคราะห์ให้อาบีเขานะคะส่งให้ถึงมือพราหมณ์แล้วอะไรก็ตามที่ท่านให้กลับมาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะแต่ว่าฉันน่ะนัดช่างเสริมสวยเอาไว้ย่าดีก็เลยจะให้ฉันไปเสริมสวยก่อนแล้วค่อยไปวัดนะสิคะแต่ฉันจะไปวัดให้ย่าดีก่อนนะคะมันสำคัญกว่าใช่ไหมล่ะคะพูดถูกหรือเปล่าคะเนี่ย
เปลี่ยนทันทีเลย เป็นตุเป็นตะ
แต่ว่า เราเนี่ยไม่ควรจะผิดนัดนะ
นัดได้ก็ยกเลิกได้นะคะฉันจะนัดใหม่เองก็แล้วกันนะคะ
ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
มันไม่มีอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องลงมาด้วยซ้ำ
เอารถ จะไปไหนก็ไปเถอะเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว
ใช่รีบไปเลยนะคะเดี๋ยวสาย
โอเคงั้นขอตัวนะครับขอตัวก่อน
นี่เมตาเละไม่ง่ายเลยนะ ที่จะให้เธอน่ะทำในสิ่งที่เหมาะที่ควรน่ะฉะนั้นรีบกลับไปด้วย
โชคชะตาช่างน่าขันแทนที่จะใช้งานโรบิน ทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะกว่าจะได้นัดช่างได้เนี่ย คุณคิดอะไรออกไหมไม่เธอล่ะ ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ แม้แต่พระแม่ก็ไม่ช่วยฉันเลยฉันจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวคนที่บ้านน่ะจะสงสัยฉันเอา แล้วนี่เธอจะกลับไปโดยที่ไม่มีแผนอะไรเลยเนี่ยนะ มันต้องมีแผนสิคะ แต่ว่ามันยังคิดไม่ออกนี่นะ นี่คุณกลับบ้านส่วนฉันก็ไปตามหาหลานที่ไหนสักแห่งในประเทศก็นั่นแหละที่ฉันคิดน่ะแต่ว่าเราน่ะ จะทำยังไงกันดีนะ พระแม่คะโปรดชี้ทางสว่างที่ ฉันปิดเครื่องหนีธนุ แล้วค่อยอ้างว่าแบตหมดก็ได้ แต่ถ้าพวกเขาจับได้เนี่ย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไงนะ พระแม่คะโปรดชี้ทางสว่างทีนะคะ หน่อยไม่แก่บ้างให้มันรู้ไปสิ